ครับผมชื่อนายแพทย์พันลบโพธิพฤกษ์นะครับก็เป็นแพทย์ผู้ชำนาญการทางด้านโรคหัวใจคือเริ่มต้นจากสิ่งที่สำคัญมากสำหรับผมก็คือเนื่องจากว่าผมเนี่ยนอกจากจะเป็นแพทย์โรคหัวใจแล้วเนี่ยก็เป็นโรคหัวใจซะเองด้วยนะก็เลย เห็นว่าสินค้าที่จะต้องใช้แน่นอนก็คือ HRT หรือที่เราเรียกว่า HEART เนี่ยเพราะตัวนี้มันเกี่ยวข้องโดยตรงกับคนที่เป็นโรคหัวใจโดยเฉพาะหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยสำคัญมากเลยตอนนั้นผมก็มีอาการที่เกี่ยวข้องกับเส้นเลือดหัวใจแล้วอาการที่สำคัญอันหนึ่งคือเวลาออก กำลังกายเนี่ยเช่นขึ้นบันไดไป 3-4 ขั้น 3-4 ชั้น ของตึกเนี่ยมันจะเกิดมีอาการเหนื่อยง่ายแล้วก็มีเจ็บหน้าอกนิดหน่อยอันนั้นก็แสดงถึงว่าเส้นเลือดที่เลือดจะส่งไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจมันไม่พอก็ทำให้เกิดมีอาการเจ็บอก อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเตือนว่าเกิดอันตรายนะ แล้วก็มันมากพอที่ถึงจะต้องไปตรวจเส้นเลือดของหัวใจที่เรียกว่า ฉีดสีเข้าไปเพื่อจะดูเส้นเลือดหัวใจและพบว่ามีส่วนที่ตีบที่สำคัญมากเลย ถึงกับต้องได้รับการรักษาโดยที่ไปทำบอลลูน แล้วก็ใส่เขาเรียกสเตนต์เส้นกดเส้นเลือดเพื่อจะถ่างมันไว้ นั่นก่อนหน้าผมจะมารู้จักเอเจลผมก็ไปทำมาแล้ว พอหลังจากนั้นแล้วจึงได้มารู้จักเอเจล ก็เลยไปใช้ HRT เนี่ยหลังจากที่ใช้ HRT แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีขึ้นเลยอาการต่างๆก็เรียบร้อยดีไม่มีอาการเหนื่อยง่ายไม่มีอาการเจ็บหน้าอกแล้วก็ปรากฏไปทำการทดสอบ ไปเดินสายพานนะก็ปรากฏว่ามันเรียบร้อยดีสามารถที่จะทำได้ครบถ้วนแล้วก็ไปฉีดสีดูก็ปรากฏมันโล่งด้วย อันนี้ก็ถือว่าผลค่อนข้างจะดีมากนะครับ นั่นก็เป็นสิ่งที่ประทับใจ สำหรับสินค้าตัวอื่นที่ประทับใจก็มีอย่างอูมิเนี่ย ผมก็เคยให้เพื่อน รุ่นพี่คนหนึ่งที่เขาเป็นเบาหวานแล้วก็เท้าของเขาเนี่ยปลายนิ้วเท้าเนี่ยมันเริ่มต้นเปลี่ยนเป็นสีม่วงๆนะแสดงว่า เลือดมันไม่ไปที่นั่นแล้วนะก็จะเขาก็เหมือนกับจะต้องถูกตัดแล้วอ่ะ ปรากฏพอเอาไปใช้อูมิได้ครึ่งเดือนมันปรากฏมันกลับมาเป็น สีมันกลับมีสีชมพูไอ้สีม่วงหายไปและในที่สุดก็ไม่ต้องตัดนิ้ว นี่ไม่ใช่คนคนเดียวนะยังมีคนอื่นอีกอย่างเช่นนี่มี พระองค์หนึ่งที่ผมนับถือเป็นพระชั้นผู้ใหญ่แล้วท่านก็มีอาการคล้ายเงี้ยนิ้วเท้าเนี่ย เริ่มต้นเปลี่ยนเป็นสีคล้ายๆสีม่วงแล้วพอผมไปเห็นก็ผมก็เอาไปถวายปรากฏครึ่งเดือนก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับมาสู่ปกติได้ แล้วก็น้ำตาลก็กลับมาลดมาสู่สภาวะซึ่ง อยู่ในไม่อันตรายแล้วนะฮะนี่ก็ถือว่าได้ประโยชน์อย่างยอดเยี่ยมเลยในการช่วยแก้ปัญหาเรื่องของ ในรายเบาหวานที่เป็นรุนแรงนะฮะ คือสำหรับตัว HRT เนี่ยนะมันมีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและทำให้หลอดเลือดเนี่ยทำงานได้คล่องตัวมากเลย แล้วสามารถจะลดคอเลสเตอรอลได้ด้วย ซึ่งผมจะไม่ลงรายละเอียดว่ามีตัวอะไรบ้างนะ เพราะว่ามันก็เป็นที่รู้จักกันแล้วในตลาดทั่วๆไปเนี่ย แต่ที่ของเอเจมันแตกต่างจากที่อื่น เพราะว่าเราสามารถจะบรรจุสารอาหารนี้เข้าไป แล้วทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถจะดูดซึมได้รวดเร็ว นะแล้วเซลล์ต่างๆก็ได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ อันนี้ต่างจากที่จะใช้ในรูปแบบอื่น ซึ่งมันช้ากว่า และไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควรจะเป็นนะครับ สำหรับตัวยูมิเนี่ย ก็ มันมีส่วน ตัวของที่มันจะ ช่วยปล่อยไอ้สเต็มเซลล์เรารู้จักสเต็มเซลล์กันดีที่เดี๋ยวนี้จะใช้กันเยอะมากเลยสเต็มเซลล์มันก็ไปซ่อมแซมส่วนที่เสียหายทั้งหลาย เนื่องจากว่าเบาหวานมันเป็นความเสียหายที่ตับอ่อน นะเพราะฉะนั้น ยูมิก็จะมีส่วนในการที่จะช่วยให้เซลล์ของตับอ่อนเนี่ยฟื้นตัวได้ อันนี้ก็ทำให้กับว่าการสร้างอินซูลินจะสร้างขึ้นโดยธรรมชาติ แต่เราจะใช้อินซูลินฉีดเข้าไป นะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ที่ถาวรกว่า คือหมายความช่วยทำให้กลับคืนสู่สภาพของความเป็นปกติได้
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภัทรวลัยวงศ์เรืองวิสารนะคะ อดีตเป็นข้าราชการประจำมหาลัยธรรมศาสตร์ แล้วก็เคยทำโรงเรียนอนุบาลภัทรวลัยเคยทำการส่งออกค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันเกษียณแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มาทำเอเจลฟูลไทม์ค่ะ
ค่ะอ่ะแล้วคุณลูกล่ะคะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อภัคพลพึงประเสริฐนะครับก็ปัจจุบันเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ชั้นปีที่2ครับ
เนี่ยตอนแรกพี่เป็นคนโรคความดันสูงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะนอนดึกไม่ได้ ถ้านอนเลย4 ทุ่มพี่รู้เลยว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ย ทั้งวันเลยพี่จะต้องคลื่นไส้วิงเวียนบ้านหมุน
อืม
จะลำบากมากอาการแย่มาก
ค่ะ
แต่พอพี่ทานฮาร์ทไปได้เดือนเดียว ลูกชายเนี่ยค่ะเอาฮาร์ทมาให้ทาน
อืม
เดือนเดียวเท่านั้นนะคะอาการหายเป็นปลิดทิ้งเลย แล้วพี่ก็นึกว่าพี่หายความดันแล้ว
อืม อืม
พี่ก็เลยเลิกทานไปพักหนึ่ง
อืม
แต่ว่าในขณะเดียวกันพี่ยังรักษาหมอ พี่ไปหาหมอไฟฟ้าอยู่เป็นประจำนะคะ หมอจะตรวจรักษาพี่เจาะเลือดพี่6
ค่ะ
เดือนครั้ง3 เดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หมอก็ให้ยามาทานพี่ก็ทานไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วพอพี่หยุดไปสักประมาณ 4-5 เดือนเนี่ย
อืม
ความเวียนหัวเนี่ยมันก็กลับมาอีก พี่ก็คิดว่าอ๋อพี่ต้องเริ่มทานใหม่ละแล้วหลังจากนั้นพี่ก็ทานมาเรื่อยๆเรื่อยๆต่อมาอีกประมาณสัก6
อืม
เดือนได้ค่ะ
อืม
คราวนี้หมอสั่งให้หยุดยาความดันเลยค่ะ
อืม
ที่เคยทานยาความดันวันละเม็ดวันละเม็ดวันละเม็ดเนี่ย
อืม
ตอนนี้ไม่ได้ทานแล้วก็หมอให้พี่เนี่ยคอยเช็คความดันทุกวันทุกวันทุกวัน ตอนนี้มันก็อยู่ในระดับ
อืม
120 กว่า110 กว่าข้างล่างก็69 70 กว่ากว่าอะไรเงี้ย
อืม
บางทีก็ขึ้นไป130 กว่าถ้าเราเหนื่อยอะไรเงี้ยเพราะพี่จะเช็คไม่ใช่เวลาเดียวกัน
อืม
พี่จะเช็คเป็นช่วงๆตรงไหนก็ได้เพราะหมอบอกว่าเอาที่เป็นธรรมชาติที่สุดอะตอนไหนเราให้มันต่างกันไป เราจะได้ค่าที่แท้จริง
ตอนแรกๆเนี่ยคุณแม่จะไม่ยอมทานครับเพราะว่าตั้งแต่ผมเด็กๆเลยอะครับก็คือที่บ้านเนี่ยจะมีอาหารเสริมเยอะมากครับตั้งแต่โอดมีทุกยี่ห้อเลยครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ได้กินนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยสะดวกครับเพราะว่าเวลากินเนี่ยเราลำบากในการรับประทานมากสุดท้ายแล้วมันก็ไปอยู่ในตู้เย็นที่บ้านเรานะครับ ก็แต่ว่าพอได้ตัวนี้มาปุ๊บเนี่ยตอนแรกแม่เขาเปลี่ยนไปเลยครับผมเห็นเพราะว่าแม่เขาเนี่ยจากที่ปกติไม่ค่อยกินพวกเนี้ยเนี่ยเขาเริ่มกินตัวเอเจลเพราะว่าเนื่องจากรสชาติมันอร่อยครับ ก็มันดูดซึมทันทีทีแม่ก็ชอบมากเพราะรสชาติทุกตัวเนี่ยผลไม้อะไรพวกเนี้ยครับอย่างเอ็กโซเนี่ยเป็นองุ่นคุณแม่นี่ประทับใจมากเพราะว่ามีรสหวานมีอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ เพราะส่วนตัวผมเนี่ยผมประทับใจตัวอุมิเพราะผมก็เป็นภูมิแพ้กับเป็นไซนัสนะครับซึ่งไอ้โรคเนี้ยมันทรมานมากครับคือไปไหนเนี่ยมันก็แบบ เออเดี๋ยวก็เป็นหวัดอีกแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นหวัดทุกเดือนเลยครับก็ซึ่งผมก็กินตัวนี้ประมาณ2 เดือนแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่เป็นหวัดอีกเลยครับตั้งแต่รู้จักเอเจลครับ
เขาเป็นมาตั้งแต่เกิดนะคะโรคภูมิแพ้ลูกชายพี่อะเป็นตั้งแต่เกิด เพราะว่าติดมาจากพ่อแม่
ชื่ออุดมรักษ์บุญมากนะคะ อาชีพเป็นพยาบาลค่ะ
พยาบาลนะคะ
ค่ะ
พยาบาลนี่มีแผนกมีอะไรไหมคะ
อยู่ห้องผ่าตัดค่ะส่งเครื่องมือแพทย์คือเดิมตอนแรกเนี่ยเป็นคนที่มีคอเลสเตอรอลสูงค่ะ
ห้องผ่า อ่า ค่ะ
ก็อยู่ที่ประมาณ 240ถึง 250 นะคะ
เป็นคนชอบกินอะไรที่มันมันอะไรป่ะคะ
ชอบทานอาหารทะเลค่ะ มาก ๆ เลย แล้วก็ของทอดของมันนี่ชอบมาก มันหมูมันเนื้อค่ะ ชอบที่สุด
ชอบถ้าไม่มันไม่กิน
ใช่ใช่ค่ะ มันอร่อยที่สุดก็คือตรงมันนี่แหละค่ะ
ค่ะแล้วเป็นไงคะหลังจากกินแล้วเนี่ย
ค่ะ ก็ ทีนี้พอคอเลสเตอรอลสูงก็พยายามลดเองจะพยายามควบคุมน้ำหนักควบคุมคอเลสเตอรอลด้วยตัวเอง แต่ทีนี้เนี่ย เรารู้มากเราไม่อยากทานยาใช่ไหมคะก็พยายามควบคุมมันก็ควบคุมไม่ได้ 3 ปีก็คืออยู่ประมาณช่วงนี้ค่ะ วิ่งไปวิ่งมาอยู่ที่ประมาณ 240 250 ทีนี้พอมีคนมาแนะนำตัวฮาร์ทอะค่ะพอมีคนบอกว่าเฮ้ยทานฮาร์ทแล้วดีนะ มันคอเลสเตอรอลลดลงจริง แล้วก็มีผลเลือดนะคะตรวจดูแล้วมันลดลงจริงเราก็เลยลองทานดูทานหนึ่งกล่องเองค่ะพี่กบ
ค่ะ อืมเป็นไงบ้าง
เหลือ200
แล้วยังกินอาหารปกติเปล่า
เหมือนเดิมค่ะ
เหรอคะ
ก็คือพฤติกรรมการทานเนี่ยไม่ได้เปลี่ยน ไม่ได้เปลี่ยนต้องยอมรับเลย อันนี้เป็นข้อไม่ดีนะคะที่เราไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่ามันตัวเลขมันลงอย่างเห็นได้ชัดเจนมากประทับใจมาก
ค่ะ ประทับใจ
ชื่อมนัสจูเจริญ
ค่ะ
อาชีพเภสัชกร จบเมื่อปีพ.ศ. 2502
โอ้โห
มหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ ก็มี ความดันโลหิตสูงประมาณ 150 160 แล้วก็
อืม
นั่นมัน systolic diastolic ก็100ก็เกิน
ค่ะ
แล้วก็ชีพจรเพาอีก101ซึ่งมันเกินหมดนะ
ค่ะ
ผมทานเอ็กโซ กรีน ยูมิ แล้วก็ฮาร์ท ทานมา2 เดือนกว่า ก็มันมีการเปลี่ยนแปลงว่ามัน รู้สึกดีขึ้นแข็งแรงขึ้น แล้วก็สบายขึ้น ความดันก็ลดลง อย่าง systolic จาก 150-60 ก็ลงมา100 140 130 จนปัจจุบันเหลือ 120 ส่วนในอะไร diastolic ที่101ก็ลดลงมาจนกระทั่งปัจจุบันก็เหลือ 80 ส่วนชีพจร 100 ก็ลดมาจนปัจจุบันก็ 80 ปกติหมดแล้ว เมื่อก่อนรับประทานเนี่ยผมก็ 230 คอเลสเตอรอล ปัจจุบันนี้ก็ลดลงมาเหลือ 180
ลดลงมาเยอะมากๆเดี๋ยว
2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่าเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวขอทราบนิดนึงค่ะอายุคุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุ 76 รุ่นหลังหมอพลบปี เข้าจุฬาหลังหมอพลบ1 ปี
คือนกนะคะ ลูกสาวเนี่ยเห็นมากับตัวเลยก็คือว่าเป็นหัวใจรั่ว
ค่ะ หัวใจรั่วอายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ กี่ขวบคะลูก
10 ขวบเหรอคะหัวใจรั่วเนี่ยมีอาการเป็นยังไงบ้าง
ขวบ หายใจไม่ทัน
หายใจเป็นไงนะคะ
ไม่ทัน
หายใจไม่ทันหายใจไม่ออกใช่ไหมเป็นมานานแล้วยัง
ตอน เป็นตั้งแต่กำเนิดค่ะพี่กบ
เหรอคะตอนนี้อายุ
ปีที่เป็นแบบ9 ขวบ
9 ขวบอ๋อเป็นตอนเมื่อประมาณตอนนี้10 ขวบปีที่แล้วนะคะ
ปีที่แล้วค่ะ เดือนเมษา
อ่ะคุณแม่อาการเริ่มแรกเป็นไงคะ
ก็คือว่าน้องไอเหมือนเป็นวัณโรคเลยค่ะ
เหรอ
ไอตลอดไอจนถึงขนาดว่าเราคิดว่าลูกเป็นภูมิแพ้ค่ะ
อาการเริ่มแรกมาจากไหนคะ
ใช่ ก็มาจากการไอเนี่ยค่ะพี่กบแล้วเป็นปอดบวมตลอดเป็นทุกปี
เลยทำให้หัวใจรั่ว
ไม่ค่ะเราไม่รู้พอเราไปตรวจเราคิดว่าเป็นภูมิแพ้แต่จริงๆแล้วคือเขาหัวใจรั่ว 3 เซนแล้วตั้งแต่กำเนิดแต่คุณหมอไม่เคยมีท่านไหนตรวจพบ
ค่ะ ค่ะ จาก
นะคะ
หลังจากที่รู้แล้วนกทำยังไงต่อ
ก็คุณหมอบอกว่าคุณแม่ถ้าเกิดว่าอย่างนั้นล่ะต้องให้กล้ามเนื้อน้องกล้ามเนื้อหัวใจน้องให้แข็งแรงนะคะแล้วก็เพิ่มน้ำหนักให้น้องหน่อยจากน้องประมาณ22
ค่ะ ค่ะ
โลเนี่ยให้เพิ่มเป็น25 นะคะถึงจะรับการ
ค่ะ
Open Heart ได้แต่หลังจากนั้นนะนกได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะชื่อว่า Heart นะคะตัวนี้เลยค่ะพี่กบสีน้ำเงินค่ะ
ฮาร์ดนะคะ สีน้ำเงินด้านหลังเนี่ยนะคะค่ะใช้แบบไหนคะ
ก็คือว่าให้ทานวันละ1 ซองค่ะพี่จากนั้นนะคะวัดผล1
ค่ะ
เดือน
ค่ะ
นะคะการเต้นของหัวใจลูกนกเนี่ยเปรียบเสมือนคนที่หัวใจไม่รั่ว แล้วสามารถรับการ Open Heart ได้ โดยที่น้ำหนักไม่เพิ่มขึ้น
แล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานฮาร์ดไปแล้ว
หายใจทันค่ะ
หายใจดีขึ้นยัง แล้วเวลาหายใจตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะบอกเพื่อนๆสิคะ
บอกสิ
มันหายใจดีขึ้นไม่หอบแล้ว
ไม่หอบใช่ไหมคะทีนี้หนูกินฮาร์ดวันละ
1 ซอง
หนึ่งซองนะคะ คุณแม่รู้สึกประทับใจผลิตภัณฑ์ฮาร์ทยังไงบ้างบอกเพื่อนๆอีกนิดนึง
ค่ะนะคะผลิตภัณฑ์ฮาร์ทเนี่ยจริงๆแล้วนะคะมันเห็นผลกับครอบครัวของนกจริงๆนะคะแล้ววันนี้น้องบัวเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้ได้โดยที่ว่า ไม่จำเป็นต้องทานยาโรคหัวใจตลอดไปแล้วทานฮาร์ทคุมวันละ1ซองนะคะน้องสามารถทำกิจกรรมทุกอย่างได้เหมือนเดิมนะคะแม้แต่ตอนนี้เขาก็คือสอบได้ที่1คือเขาแบบมันเหมือนว่าเลือดเป็นเลี้ยงสมองอะไรเขาดีหมดอะค่ะเราก็เลยรู้สึกประทับใจนะคะ
ค่ะ ถามกลับไปนิดนึงน้องบัวเนี่ยต้องกินยาตามคุณหมอสั่งไหมคะ
ระยะ6เดือนแรกหลังจากผ่าตัดทานค่ะแต่หลังจาก6เดือนเราไม่ได้ทานแล้วค่ะใช้ฮาร์ทอย่างเดียว
อันนี้ก็ ฮาร์ทอย่างเดียวนะคะ
วันละ 1 ซอง
ขอบคุณคุณแม่และก็น้องบัวนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะพี่สวัสดีค่ะ
พี่จันทิพย์มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจยังไงบ้างคะ
ก็เป็นโรคหัวใจมา10 กว่าปีแล้วค่ะ แล้วก็กินยาที่บ้านคุณหมออยู่ประจำ15 วันครั้งนะคะ เสร็จแล้วก็มาเจอตัวนี้โดยทางหนังสือค่ะ ก็โทรไปแล้วก็ได้รับของมาทานก่อน
ค่ะ แล้วเป็นไงมั่งหลังจากทาน
ก็ 20 วันหลังจากที่ทานหมอก็สั่งให้หยุดยาหัวใจ คือตัวเวลาพามิวอะค่ะ
หมอสั่งเลยเหรอคะ
หมอสั่งเลยค่ะ แล้วตัวเองก็บอกว่า คุณหมอหนูไม่กล้าค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าหนู
เดี๋ยวหัวใจหนูหยุดเต้น
ใช่ เพราะมันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ แต่สุดท้ายหมอก็บอกไม่เป็นไร คุณก็ทานอาหารเสริมตัวนี้ไปเลยคือเอเจลค่ะ
อ๋อ พี่บอกคุณหมอว่าเอ้ยพี่รู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้กินแล้วมันอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ คือหมอบอกว่าคุณไปทำอะไรมา ก็เลยบอกกินผลิตภัณฑ์เอเจลค่ะ
เหรอคะแล้ว
ค่ะ
หลังจากนั้นตอนนี้ทานไม่ทานยาแล้วเหรอ
ไม่ได้ทานแล้วค่ะ
แล้ว
ก็หยุดไปเลยแต่ยังไปให้หมอดูเดือนละครั้ง
มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างคะตอนนี้
ก็จากคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์400 กว่า ก็เหลือ100 กว่าค่ะ
ค่ะ ประทับใจผลิตภัณฑ์มาก
ค่ะ ประทับใจมากค่ะ แล้วก็คิดว่าจะกินตัวอื่นอีกต่อไป แล้วก็ทำเป็นธุรกิจด้วยค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะดีค่ะ